สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในรายวิชาภาษาไทยวันนี้นะครับ เรายังอยู่กันที่เรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพนะครับ หลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วนะครับ เรารู้เรื่องเนื้อหาย่อๆของเรื่องรามเกียรติ์รวมถึงประวัติผู้แต่งความเป็นมาของเรื่องรามเกียรติ์ไปแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะมาดูว่าเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพตอนนี้มีคุณค่าอย่างไรบ้างสำหรับคุณค่าของเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ด้านนะครับ ได้แก่ 1. ด้านวรรณศิลป์ ด้านวรรณศิลป์คืออะไร ด้านวรรณศิลป์คือความดีเลิศในการแต่ง 2. ด้านเนื้อหา ด้านเนื้อหาคือจะพูดถึงข้อคิดที่เราจะได้จากเนื้อเรื่องของเรื่องนี้ และ 3. ด้านสังคมจะพูดถึงการนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันทีละด้านเลย คุณค่าของเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพด้านที่1นะครับ ได้แก่คุณค่าด้านวรรณศิลป์นะครับ วรรณศิลป์เขียนอย่างนี้นะครับนักเรียน ซึ่งมันสามารถแยกคุณค่าเป็นหัวข้อย่อยๆได้ดังนี้ 1. คุณค่าเกี่ยวกับการสรรคำ การสรรคำคืออะไร ก็คือการสื่อความหมายถึงตัวละครแต่ละตัวที่ทำให้ผู้อ่านไม่เกิดความเบื่อ หากไม่มีการสรรคำนะครับ เราจะต้องใช้สรรพนามแทนตัวละครตัวหนึ่งซ้ำๆทำให้การเล่าเรื่องขาดความไพเราะ เช่นเราจะพูดถึงพระรามนะครับ เราจะพูดถึงพระราม ถ้าเราไม่มีการใช้คำอื่นมาแทน เราจะต้องใช้คำคำเดียวนั่นก็คือคำว่าพระรามตลอดทั้งเรื่อง ซึ่งบางทีมันอาจจะทำให้เกิดความน่าเบื่อได้ จึงจำเป็นที่จะต้องมีการใช้คำอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เป็นการเรียกแทนพระราม ยกตัวอย่างสมเด็จพระเชษฐา สมเด็จพระเชษฐานะครับ พระเชษฐาแปลว่าพี่ชายนะครับ ก็หมายถึงพระรามที่เป็นพี่ชายนะครับ ส่วนพระลักษณ์เป็นน้องชาย หรือพระสี่กร พระสี่กรหมายถึงสี่มือนะครับ เป็นคนที่มีสี่มือนั่นเอง ซึ่งพระรามคือพระนารายณ์ที่อวตารลงมาเกิดนะครับ เพราะฉะนั้นพระนารายณ์เนี่ยมีสี่มือ จึงเรียกพระรามว่าพระสี่กรได้เหมือนกัน 3. สมเด็จพระลักษมี หรือสมเด็จพระทรงจักร เพราะว่าตอนที่พระรามยังอยู่บนสวรรค์นะครับ หรือพระนารายณ์นั่นเองนะครับ มีมือหนึ่งในสี่มือนะครับ ถือจักรจึงเรียกว่าสมเด็จพระทรงจักร ต่อไปคำที่หมายถึงทศกัณฐ์นะครับ ถ้าเราเรียกทศกัณฐ์คำเดียวเนี่ยตลอดทั้งเรื่องก็อาจจะทำให้เกิดความน่าเบื่อได้นะครับเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องใช้คำอื่นมาใช้เรียกแทนทศกัณฐ์ ยกตัวอย่างเช่น ทศเศียร หรือ10หัวนั่นเอง เท้า20กรหรือเท้า20มือนั่นเองเพราะว่าทศกัณฐ์เนี่ยมี20มือนะครับจึงเรียกว่า20กรได้ หรือสุริวงศ์สุริหมายถึงยักษ์นะครับเพราะฉะนั้นสุริวงศ์จึงหมายถึง เผ่าพงของยักษ์นะครับซึ่งหมายถึงทศกัณฐ์นั่นเอง นอกจากนี้ยังมีตัวละครอื่นๆอีกมากมายนะครับ ยกตัวอย่างหนุมานนะครับหนุมานเราจะใช้คำอะไรแทนหนุมานได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น ขุนกระบี่ ลูกพระพาย วายุบุตร กระบี่สีนะครับซึ่งการที่จะนำคำต่างๆเหล่านี้มาใช้แทนการเรียกตัวละครตัวใดตัวหนึ่งนะครับมันจะต้องมาจากลักษณะส่วนตัวของตัวละครตัวนั้น คือขุนกระบี่กับกระบี่สีเนี่ยนะครับขุนกระบี่กับกระบี่สีเนี่ยเป็นการเรียกถึงอาวุธที่หนุมานใช้ถือนะครับหนุมานเนี่ยจะถือดาบอันหนึ่งจึงเรียกว่ากระบี่ นะครับจึงเรียกว่าขุนกระบี่หรือกระบี่สีได้หรือลูกพระพายกับวายุบุตรเนี่ยมาจากการที่หนุมานเป็นลูกของ ลมนะครับเป็นลูกของพระพายหรือลมนั่นเองในครั้งหนึ่งนะครับที่ ก่อนที่หนุมานจะเกิดมานะครับ เป็นการอ้อนวอนของแม่หนุมานนะครับที่ มีลมอ้อนวอนให้ได้ลูกนะครับแม่หนุมานก็เลยอ้อนวอนเทพเจ้านะครับเทพเจ้าก็เลยส่งลมพัดมาลมพัดผ่านตัวของ นางสวาหะที่เป็นแม่ของหนุมานนะครับพัดผ่านไป แค่ครั้งเดียวนะครับทำให้ นางสวาหะเนี่ยท้องแล้วก็คลอดลูกออกมาเป็นหนุมานนะครับจึงเรียกหนุมานว่าลูกของพระพายหรือลูกของลมนั่นเอง นะครับซึ่งวายุก็แปลว่าลมพระพายก็แปลว่าลมนะครับ นอกจากนี้ มัชฌานุล่ะมัชฌานุเราจะใช้คำอะไรแทนมัชฌานุได้บ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นพ่อเฉลิมศรี หรือสายสวาทอันนี้เป็นคำที่หนุมานใช้เรียก มัชฌานุนะครับก็คือเรียกว่าพ่อเฉลิมศรีหรือสายสวาทนะครับเป็นการเรียกด้วยความเอ็นดูนั่นเอง คุณค่าด้านวรรณศิลป์ข้อต่อไปนะครับ นั่นก็คือ การเล่นคำซ้ำ การเล่นคำซ้ำเพื่อ ให้ เรานะครับได้รับอารมณ์ความรู้สึกในบทนั้นได้อย่างชัดเจนนะครับการเล่นคำซ้ำคืออะไรก็คือการใช้คำเดียวกัน ความหมายเดียวกันนะครับซ้ำในข้อความ เดียวกันเพื่อทำให้เกิดความไพเราะและก็ได้อารมณ์ความรู้สึกที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่าง ข้อความนี้นะครับ นักเรียนอ่านไปพร้อมกันกับครูนะครับ เข้าคล่องว่องไวทั้งสองข้าง ต่างตนต่างหารชาญสมร ถ้อยทีถ้อยมีฤทธิรอนต่อกรไม่ลดละกันซึ่งในข้อความนี้นะครับคำที่เขานำมาซ้ำกันได้แก่คำว่า ต่าง และคำว่า ถ้อย เห็นไหมครับมันก็จะมีการซ้ำแบบนี้เพื่อทำให้เราได้รับอารมณ์ที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นในบทนั้นนะครับ คุณค่าด้านวรรณศิลป์ในข้อที่3นะครับนั่นก็คือการ หลากคำอันนี้จะแตกต่างจากข้อเมื่อกี้นะครับการซ้ำคำเนี่ยก็คือการใช้คำเดียวกันความหมายเดียวกันส่วนการหลากคำก็คือการ ใช้คำที่มันต่างกัน ความหมาย เดียวกันนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำไวยพจน์ คำไวยพจน์นั่นเองก็คือใช้คำที่มีความหมายเหมือนกันแต่ว่าเขียนต่างกันอ่านต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับยกตัวอย่างที่เราเจอในตอนศึกไมยราพนะครับเช่นคำที่หมายถึงภูเขานะครับก็จะมีการใช้หลายคำเลยได้แก่คำว่าบรรพต สิงขรพระนมคีรีอันนี้เราจะเจอในตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับซึ่งคำทุกคำเนี่ยจะหมายถึงภูเขานั่นเอง คำที่หมายถึงศัตรูยกตัวอย่างเช่น ไพรี ปัจจามิตร ปรปักษ์ไพริน อรินอริ คำที่หมายถึงน้ำ ยกตัวอย่างเช่นชลที ชลทาน สาคร คำที่หมายถึงม้า ยกตัวอย่างเช่น ภาชี มโนมัย สินทบ อาชา คุณค่าด้านวรรณศิลป์ข้อที่ 4 คุณค่าด้านวรรณศิลป์ข้อที่ 4 นะครับ นั่นก็คือการใช้คำเปรียบเทียบ การใช้คำเปรียบเทียบคือการใช้คำคำหนึ่งเพื่อเปรียบเทียบไปถึงอีกความหมายหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราต้องการจะเปรียบเทียบไปถึงความโกรธนะครับ เช่น ได้ฟังกริ้วโกรธคือไฟกาฬ หรือกริ้วโกรธพิโรธดังอัคคี คำที่หมายถึงโกรธนะครับ นอกจากมีคำว่าโกรธแล้วนะครับ นอกจากมีคำว่าโกรธแล้วยังมีคำว่าไฟกาฬตรงนี้นะครับ หรืออัคคีโกรธยังไงล่ะ โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยนะครับ นั่นหมายถึงโกรธมากนะครับ โกรธมากๆกอไก่10 ล้านตัวนะครับ หรือการใช้คำที่เปรียบเทียบไปถึงความกลัวนะครับ การใช้คำเปรียบเทียบไปถึงความกลัว เช่น ให้ประหวั่นครั่นคร้ามขามฤทธิ์ร้อนจิตดังหนึ่งเพลิงไหม้ กลัวยังไง กลัวยังไงครับ กลัวมากๆ เหมือนเพลิงไหม้ เหมือนไฟที่มันกำลังไหม้อยู่ในใจอยู่ในทรวงของตัวเองนะครับ กลัวขนาดนั้นเลยคำที่ต้องการเปรียบเทียบไปถึงความเศร้าโศกนะครับ เราต้องการจะเปรียบเทียบไปถึงความเศร้าโศก ยกตัวอย่างเช่น ร่ำพลางฟูมฟายชลนา ซบพักโศกาสะอื้นให้ ร่ำพลางก็หมายถึงร้องไห้นะครับ ฟูมฟายก็หมายถึงร้องไห้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นชลนาเนี่ยหมายถึงน้ำตานะครับ ร้องไห้จนน้ำตาเป็นไง จนน้ำตาเนี่ยไหลอาบแก้มเลยนะครับ น้ำตามันซบพักก็คือน้ำตามันไหลอาบแก้มนะครับ หรือต้องการเปรียบเทียบไปถึงความชื่นชมยินดี เช่น ยินดีปานได้ฟากฟ้า ยินดียังไง ยินดีเหมือนกับเราได้ครอบครองท้องฟ้าทั้งหมดไว้ในตัวเราคนเดียวเลยนะครับ ยินดีมาก ดีใจมาก หรือมีความชื่นชมโสมนัสนะครับ โสมนัสก็แปลว่าดีใจมากๆนะครับ ชื่นชม ชื่นชมแบบดีใจมากนะครับ หรือต้องการเปรียบเทียบให้เราได้เห็น ภาพ ต้องการให้เห็นภาพนะครับต้องการให้เห็นภาพและ เสียง ยกตัวอย่างเช่น รูปนั้นใหญ่เท่าพรหมาร รูปนั้นใหญ่เท่าพรหมาร รูปเนี่ยก็หมายถึงอาจจะเป็นพูดถึง คนคนหนึ่งหรือยักษ์ตัวหนึ่งนะครับในเรื่องนะใหญ่ยังไงใหญ่เท่าพรหมารพรหมารหมายถึงภูเขานะครับเพราะฉะนั้นใหญ่มากตัวใหญ่มากเหมือนกับภูเขาแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าภูเขาขนาดนั้นนะครับแต่ว่าการเปรียบเทียบในเรื่องเขาต้องการเปรียบเทียบให้เราเห็นว่ามันใหญ่มากจึงพูดว่ามันใหญ่มากเหมือนกับภูเขาเลย หรือสูงตระหง่านดังหนึ่งสิงขรยังไม่พอนะครับยังไม่พอยังมีการตอกย้ำว่าสูงมากสูงมากเหมือนกับภูเขาเลย นอกจากนี้ สามที สามทีสนั่นดังฟ้าฟาด สามทีสนั่นดังฟ้าฟาด ตีลงไปสามที หนุมานเนี่ยตีก้นไมยราพไปสามทีเสียงดังสนั่นเลยเหมือนกับฟ้าฟาดฟ้าฟาดหมายถึงอะไรฟ้าฟาดหมายถึงฟ้าผ่านั่นเองนะครับตีไปเสียงดังมากเหมือนกับฟ้าผ่าเลย ยังไม่พอยังเน้นย้ำอีกว่าจนทำให้ปัตภีกัมปนาทหวาดไหว ก็คือแผ่นดิน มันเป็นยังไงแผ่นดินไหวเลยนะครับตีไปแค่3ทีจนทำให้แผ่นดินไหวแล้วก็มี ฟ้าผ่าด้วยนะครับขนาดนั้นเลยอันนี้ก็คือการเปรียบเทียบให้เห็นถึงคุณค่าด้านวรรณศิลป์ ทีนี้นะครับฝากนักเรียนจำให้ขึ้นใจนะครับว่าวรรณศิลป์คืออะไรวรรณศิลป์คือ คุณค่าเกี่ยวกับการแต่งความดีงามดีเลิศเกี่ยวกับเนื้อหาที่แต่งออกมาว่าแต่งแล้วมันสวยยังไงนะครับการใช้คำมันเป็นยังไงมันไพเราะเพราะพริ้งนะครับแต่งแล้วทำให้คนอ่านนี่อินมากนะครับเหมือนกับที่เราไปดูภาพยนตร์หรืออ่านหนังสือการ์ตูนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับการที่เราอินกับเนื้อเรื่องนะครับมันก็คือมาจาก1การแต่งที่ เรียกว่าวรรณศิลป์นั่นเองนะครับก็ได้แก่การเปรียบเทียบนะครับการเปรียบเทียบการใช้คำการหลักคำคำไวยพจน์ต่างๆนะครับล้วนแล้วแต่เป็นคุณค่าด้านวรรณศิลป์ทั้งสิ้นสำหรับวันนี้นะครับครูจะฝากไว้เพียงเท่านี้และวันพรุ่งนี้จะมาต่อคุณค่าด้านเนื้อหาและก็ด้านสังคมต่อนะครับเพราะฉะนั้นฝากนักเรียนติดตามต่อในวันพรุ่งนี้ด้วยสำหรับวันนี้ต้องลานักเรียนทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ